สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่ช้างอยู่ร้านเชื่อมในซอย เอกชัย 83/1 นะครับ นี่ร้านพี่เขา รับซ่อมเกี่ยวกับไอ้พวกโช้ครถตุ๊กๆนะครับโช้คหน้าสปริงอะไรพวกนี้นะ พี่เขารับซ่อมเกี่ยวกับรถตุ๊กๆ3ล้อตุ๊กๆ3ล้อแบบนี้นะครับ นะ ถ้าเป็นงานเชื่อมก็เชื่อมทั่วไปก็รับหมดนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะรับพวกเป็นงาน รถตุ๊กๆ3ล้อนะครับตุ๊กๆ3ล้อมาหาพี่เขาเยอะนะ เนี่ย นี่นะกำลังขัดอยู่ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะโชว์ เครื่องมือพิเศษนะครับผมมาดูกันว่าพี่เขาจะทำ อะไรให้ผมดูนะ กำลังขัดอยู่ อันนี้ขัดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผม นี่คือการใส่สปริงนะใส่สปริง สปริงตั้งไปก่อน
ใส่สปริง <coughs> ไม่ถึง1 นาที
ใส่สปริงไม่ถึง1นาทีนะครับโดยช่างเหล็กแหนบนะครับผม ฝาก
ลองจับเวลาดูดิจะถึงนาทีไหมเอานะ
โอเคนะครับผมลองจับเวลากันดูนะครับแต่ผมไม่มีรายการนะผมกะเอาแล้วกัน นี่นะ โดยพี่ช่างเหล็กแหนบนะครับ ดูว่าพี่เขาจะใส่สปริงเนี่ยใช้เวลา อย่างที่พี่เขาพูดไว้หรือเปล่านะครับผม เราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บ เครื่องมือใส่สปริงนะครับผม
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการใส่สปริง
ใส่สปริงโชคสามล้อ
ใส่สปริงโชค3ล้อนะครับ ปกตินี่เขาใส่กันนานไหมพี่
มันนานนะ แต่ทีนี้เราก็มาออกแบบอย่างเงี้ยออกแบบให้มันง่ายใส่ง่ายแล้วก็ใช้เวลาน้อย
ออก ครับผม
ที่สุดนะ
ครับผมมันเป็นเครื่องมือพิเศษใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช้เวลา ใช่คือเราทางร้านเราออกแบบเองอะนะ
ครับ
แล้วก็ทำขายด้วยตัวนี้ใครสนใจก็บอกเขาได้เลย
ใครสนใจนี่นะครับผมติดต่อพี่เขาได้นะครับที่เอกชัย 83/1 นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผม จะเอาเบอร์ไว้ ในวิดีโอนี้นะครับผมใครสนใจก็ทักมาหาพี่เขาได้เลยนะครับผม น้ำหนักเยอะไหมพี่เนี่ย แขนน้ำหนักเยอะไหม พอสมควร
พอสมควรนะ
อันนี้มันเป็น
7-8 โลมั้ง เพราะว่านี่มันเป็นเหล็กพวกเหล็กตันนะเหล็กกองอ้อยมันเลยนะ
7-8โล เหล็กตัน
แต่อันที่ผมทำขายมันไม่ได้หนักอย่างนี้นะ
อ๋อ
คือตัวนี้เราทำไว้ใช้เองอะไรเงี้ย
ครับ
อันนั้นที่ทำออกมามันก็จะ เหมือนกันหมดอะไรแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรา ไม่ได้ใช้เหล็กพวกนี้นะใช้เหล็กอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
มันจะเล็กกว่านี้
อ๋อ นี่นะ
นี่มันหนักตัวล่างเนี่ย
ล่างนี่นะ
ใช่
โอเค
มันจะหนัก
นี่คือผลงานของพี่ช้างนะผม พี่ช้างที่ผมเคยมาทำคลิปเมื่อหลายเดือนแล้วนะครับผมนี่ผมก็กลับมาใหม่นะเนี่ยมารีวิวให้ผลงานของพี่เขาตอนเนี้ย ก็ไปได้หลายตัวไปเยอะแล้วนะครับผมใครสนใจเนี่ยก็สั่งพี่เขาได้นะครับ สั่งพี่เขาได้แต่ว่าพี่เขาไม่มีการส่งใช่ไหมพี่
ไม่มีต้องมารับเองอ่ะ
มารับเองที่ร้าน
ครับ
เครื่องใส่สปริงนะเครื่องใส่สปริงเครื่องใส่สปริงรถสามล้อตุ๊กๆนะครับหรือว่าถ้ามีคนสนใจสั่งทำแบบเป็นของรถยนต์ได้ไหมพี่คิดว่า
ของรถยนต์นะเนี่ยอันนี้
มันคล้ายๆกันนะผมว่าแต่มันใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
ผมไม่เคย เห็นใน ของรถยนต์นะถ้าเกิดผมเห็นผมก็สามารถที่จะแปลงทำได้อะนะ
อ๋อ
ของพวกรถยนต์นะ
ครับผมครับผมนี่
แต่ว่าเราไม่เคยเห็นนะของรถยนต์เนี่ยถ้าแปลงแบบนี้ใส่มันก็ง่ายเหมือนกันนะ แต่ทีนี้เราไม่ได้คลุกคลีกับพวกเครื่องไม้เครื่องมือของพวกรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
เราก็ไม่เข้าใจนะแต่ถ้ามีมาเราก็สามารถที่จะปรับ ออกแบบ ทำได้เหมือนกัน
ครับผม อันนี้นะใครไม่รู้ว่าจะมีคนจำพี่เขาได้ไหมนะครับเมื่อเป็นสิบสิบปีแล้วแหละพี่เขาเคยไปออกรายการ อะไรนะตีเหล็กแหนบหัก นะ รายการอะไรนะพี่
วันหยุดสุดขีดแมวเหมียวออนทัวร์
ของอยู่ในช่อง วันหยุดสุดขีดแมวเหมียวออนทัวร์นะครับ พี่ช้างนะที่ใช้มือเนี่ย ตีเหล็กแหนบแล้วก็เหล็กแหนบนี่หักกระเด็นนะครับผมนี่นะนี่ตัวจริงตัวจริงนะครับผมนี่เลย นะพี่เขาผลิตเครื่องกดสปริงออกมานะครับวันนี้ผมก็ มีเวลาว่างพอดีนะผมก็เลยมาถ่ายรีวิวให้พี่เขานี่แหละนะ
ตัวนี้มันก็จะไอ้นี่ได้หน่อยนึง จะอยู่
ตัวนี้ก็ดิ้นได้อ๋อโอเค
ตัวนี้ก็จะมันจะเป็นพวกบานพับอ่ะนะ
ครับผม
บานพับที่กึ่งอย่างดีแล้วมันไม่ใส่หน้าใส่หลังนะ
อ๋อแน่นแน่นแน่นอน
มันก็จะต รงเละเลยนะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็น ที่ล็อก ตัวเนี้ย
อืม
ถ้าสมมุติว่าโช้คมาหลายๆตัวแล้วก็เอาพวกนั้นออกมาไว้ล็อก
อ๋อ อืม ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าแผ่นปริ้นเป็นปริ้นนี่แหละนะ
พอล็อกเสร็จแล้วเราจะได้เอาเข้าอย่างนี้ไงเอาเข้าพวกนี้อย่างเงี้ยนะ
ครับ
พอเราหมุน น็อตหมุนอะไรเสร็จเรา มันจะมีน็อตหัวโช้คนะพอเราหมุนน็อตเสร็จเรียบร้อย
ครับ ครับ
เราก็เอาตัวนี้ออกก็คือเสร็จแล้ว
เสร็จกระบวนการแล้ว
ใช่ คือไม่มีอะไรมากถามว่าถอดโช้คนี่ยากไหมไม่ยาก
อ๋อ
ถอดนะแต่ตรงใส่สปริงอ่ะที่ วงการใน
ตุ๊กตุ๊ก
ใส่ของสามล้อเนี่ยมันยาก
อ๋อวงการของสามล้อนี่ใส่ยาก
ใส่ยาก
ครับผม
ถ้าไม่มีเครื่องมือเนี่ยจะใส่ยากใส่นานแต่อันนี้ไม่ถึงนาที
อ๋อนี่นะ นี่นะ เครื่องมือพิเศษ ไม่ถึงนาทีนะครับผม
ไม่ถึงนาทีเสร็จแล้ว
แน่นอนมากครับผมนี่นะพี่ช้างเขารับซ่อมโชคนะครับแล้วก็พี่เขาก็เลยผลิตเครื่องนี้ขึ้นมานะครับผมเครื่องใส่สปริงโชคของรถตุ๊กๆสามล้อนะครับผมนี่นะใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้แล้วก็ โทรคุยกับพี่เขาได้นะ นี่นะก็ตามนี้นะครับผม เห็นนะ คลิปนี้ผมก็ ขอบคุณพี่ช้างนะที่มารีวิวให้ผมดูนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมา
ครับครับครับขอบคุณนะครับ
ช่วยรีวิวใหม่นะครับผม
ได้
ครับผม
ยินดีครับยินดี
โอเคครับผมไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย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 ครับผม
ครับสวัสดีครับ